หลังจากที่จบ Method of Proof ไปแล้วนะแสดงว่าเราจบไปอะไรไปบ้างนะก็คือคำศัพท์เกี่ยวกับหนังสือ ส่วนประกอบต่างๆของหนังสือ แล้วก็มีคำศัพท์เกี่ยวกับในเซตเนาะแล้วก็ใน logic นะในตรรกศาสตร์เนี่ยแล้วก็ใน วิธีการเขียนพิสูจน์ แล้วก็ในทฤษฎีจำนวนดังนั้นถัดไปผมเอาวิชา Combinatorics สั้นๆ แล้วกันเนาะ Combinatorics มันจริงๆคำศัพท์ที่อาจจะทำให้นักเรียนยากคือคำศัพท์ภาษาอังกฤษจริงๆ มากกว่าไม่ใช่คำศัพท์คณิตศาสตร์คำศัพท์คณิตศาสตร์ ในตอนเบื้องต้นเนี่ย มีนิดเดียวเองนะแต่ว่าคำศัพท์ภาษาอังกฤษมันเยอะเพราะว่าเวลา จะศึกษาวิชา Combinatorics เนี่ย มันเป็นบรรยายนิดหนึ่งตัวโจทย์มันบรรยายนิดนึงนะคงจำได้เนาะ สมัยเรียนม.ปลายอะ่ะ เวลาอันนั้นไม่กี่วิธีอันนี้กี่วิธีเนี่ยโอ้โห เขาจะต้องบรรยายใช่ไหมแล้วบรรยายแล้วนักเรียนก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษเป็น ดังนั้นในที่นี้เนี่ยก็คงหน้าเดียวจบเลยนะ ก็เอาคำศัพท์พื้นฐาน Combinatorics เบื้องต้นเนี่ยนะ ที่เราเรียนสมัยม.ปลายนะก็คือมันอยู่ในส่วนที่เรียกว่า counting อะนะ counting technique เอางี้ก็แล้วกันนะ counting method แล้วกันนะ counting method นะ ก็คือวิธีการนับใช่ไหม จะถามอะไรเปล่า เสียงเหมือนใครจะถามอะไร นะ counting method วิธีการนับ แล้วก็ ถ้าใหญ่ขยายขึ้นไปหน่อยเนี่ย ที่ combinatorics มันก็มีหลายสาขานะ ไอ้วิธีการนับเรามักจะจัดอยู่ในสาขา enumerative combinatorics นะ นี่ชื่อวิชานะอันนี้ชื่อวิชา ที่ กว้าง ขึ้น กว่า การนับแล้วกันเนาะ นะก็ enumerative combinatorics นะ กว้างขึ้นกว่าหน่อยนะ แต่ก็อยู่ก็คือเรียกว่าพวกที่เราเรียนม.ปลายเนี่ย counting method เนี่ยนะ หรือ counting technique เนี่ยนะ วิเทคนิคการนับหรือว่าวิธีการนับเนี่ย ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ enumerative combinatorics ก็ได้นะ ดังนั้นถ้าเห็นคำว่า enumerative combinatorics หรือว่า combinatorics เนี่ยก็คือให้คิดว่ามันคือชื่อวิชาที่ เป็นชื่อกว้างๆมากกว่าที่เราเรียนสมัยม.ปลายที่นั่งนับวิธีต่างๆ อะไรพวกนั้นนะ คราวนี้มันก็จะมีคำศัพท์ที่เอามาเฉพาะม.ปลายแล้วกันเนาะ ไว้รอเราเรียน combinatorics เยอะๆก่อน เราค่อยเรียนเยอะกว่านี้นะ มันจะมี คำนี้นะ permutation เนาะ Permutation ที่เราเคยเรียน จากม.ปลายนั่นเองนะเขาก็จะแปลกันว่าการเรียงสับเปลี่ยนนะ ส่วนอีกคำก็คือเขาจะเรียก combination เดี๋ยวตัวเล็กอีกแล้ว นะ combination นะ ก็ภาษาไทยเราก็จะมักจะแปลว่าการจัดหมู่ หรือการจัดกลุ่ม มั้ง จัดหมู่ก็พอมั้งภาษาสมัยนี้จะจัดหมู่ไม่ใช่จัดกลุ่มมั้ง จัดหมู่จัดกลุ่มอะไรสักอย่างเนี่ยนะก็เอาเป็นว่า คือคำนี้นะแต่ว่าภาษาอังกฤษคือ combination นะ คราวนี้มาอ่านสัญลักษณ์นิดนึงนะ คือสัญลักษณ์ที่เราใช้สมัยม.ปลายเนี่ย ผมต้องบอกไว้ก่อนว่ามันไม่ค่อยเป็นที่นิยมหรอกนะแต่ว่าผมก็บอกไว้ก่อนนะว่าสมมุติเราอ่านหนังสือระดับม.ปลายเนี่ยนะ หมายถึงไม่เป็นที่นิยมในการเรียนระดับป.ตรีเป็นต้นไปนะ แต่ว่าในม.ปลายมีดังนั้นผมบอกไว้ก่อนนะ คือ มันจะมีสัญลักษณ์นี้ใช่ไหม PNR เนาะ กับ CNR นะ ซึ่งถ้าอ่านตรงๆก็อ่านไปตามที่ผมบอกเวลาอ่านตรงๆอ่านที่ไปทีละตัวเนี่ยก็ PNR เนี่ย CNR ได้เลยนะ อ่านตรงๆได้เลย คำว่าไอ้ตรง P ก็คือย่อมาจาก permutation เนี่ยนะว่านี่คือการเป็นสัญลักษณ์ที่แทนจำนวนวิธีนะในการเรียงสับเปลี่ยนของแตกต่างกัน n ชิ้น แต่ว่าเอามาเรียงสับเปลี่ยนกันแค่ r ชิ้น แล้วสูตรมันก็เลยออกมาเป็นอะไรนะ n fact หารด้วย n ลบ r fact ประมาณเนี้ย ส่วน CNR คืออะไรนะ จำนวนวิธีในการจัดกลุ่มนะของ แตกต่าง ของที่แตกต่างกัน n ชิ้นเราเอามาจัดกลุ่มกัน เดี๋ยวนะขอนึกก่อนนะ เลือกมาจริงๆเราพูดว่าเลือกมากกว่าการจัดหมู่นะแต่ว่าภาษาไทยเราเรียกการจัดหมู่ เรียกว่าเอาเลือกมาหรือว่าเอามาจัด กลุ่มรวมกันแค่ r ชิ้นเนี่ย มันก็จะใช้ มันก็จะเป็นสูตร n fact r fact n ลบ r fact เนาะ factorial เนี่ย อ๋อนี่ก็เลยลืมบอกนะ n factorial เนาะ n factorial พวก factorial ก็คงจำกันได้เนาะเอา1คูณ2คูณ3คูณไปเรื่อยจนถึง n นะฮะ1คูณถึง n เนี่ยคือ n factorial นะ แล้วมันก็จะมีสูตร PNR CNR ที่เราเรียนสมัยเด็กๆ แต่คราวนี้ผมบอกไว้ก่อนว่าพอ ถ้า อันนี้คือม.ปลายเนาะ high school เนาะแบบที่เราคุ้นเคยกันคิดว่านะ หรืออาจจะมีสัญลักษณ์อื่นได้ไงสัญลักษณ์ binomial นะแต่ว่าพอป.ตรีเนี่ยเราไม่ใช้ PNR CNR แล้วเพราะว่า ในเมื่อเรารู้จัก factorial อยู่แล้วเนี่ยนะไอ PNR ก็ไม่ต้องเขียน PNR ก็ได้ก็คือเขียนไปเลยว่าคือ n fact ส่วน n ลบ r fact ดีกว่า ส่วน CNR ก็คือก็จะเขียนเป็น n เลือก r แทนอย่างเงี้ยนะ ดังนั้นอย่างเช่นคำอ่านตรงนี้เนี่ยก็คือแปลตรงๆได้เลยนะก็คือ n choose r แล้วก็เท่ากับก็ is equal to อะไร n อ่านชื่อเต็มก่อนเนาะ n factorial over อะไร r fact r fact n ลบ r fact n ลบ r r factorial times n ลบ r factorial นะคงเขียนกันเป็นแล้วเนาะอ่านไปตรงๆนั่นแหละนะเพียงแต่ว่าตรงนี้เราไม่ได้อ่าน NCR CNR หรืออะไรแล้วเราก็อ่าน n choose r แบบที่เรา อ่านสมัยม.ปลายนั่นแหละนะอันนี้คือความนิยม หลังจาก after high school นะ ก็คือไม่มี P กับ C อะไรแล้วนะ after high school เนี่ย เนาะ ประมาณนี้นะเดี๋ยวเขียนเละทุกทีเลย อันนี้ after high school นะ หลังจากเรียนจบม.ปลายแล้วเนี่ยเราก็ ลืมไปเลยก็ได้นะ PNR CNR คืออะไรเพราะว่าจริงๆเราก็ใช้แบบนี้ได้เลยนะ n choose r นี่ก็ n factorial over n minus r factorial อะไรเงี้ยนะอ่านไปตรงๆได้เลยเนาะเพราะว่า หารแบบนี้ผมก็บอกแล้วว่ามันคือ over ส่วนไอ้พวกเนี้ยไม่ไอ้นี่ก็ minus เนี่ยเรียนแล้วเนาะ factorial ก็เรียนเพิ่งเรียนเมื่อกี้เนี่ยนะ อ่านไปตรงๆได้เลยนะ คงจำได้เนาะไม่ต้องเขียนก็ได้มั้งทีไม่ค่อยพอผมพูดอีกรอบนะเผื่อใครจะจดนะอย่างเช่นอันนี้ถ้าให้อ่านสัญลักษณ์นี้อ่านตรงๆก็คือออกมาเป็น n factorial over n minus r factorial ประมาณนี้นะอ่านไปตรงๆเนาะ โอเค <coughs> เดี๋ยวพักแป๊บหนึ่งขอกินน้ำกันนะแล้วเวลาพอมีโจทย์มาเนี่ย นักเรียนก็ต้องแปลโจทย์ภาษาอังกฤษได้บ้างนะเพราะโจทย์มันบรรยายเนาะเช่นของแตกต่างกันก็ต้องนึกถึงว่าอ๋อมันคือ distinct object different object เงี้ยนะ หรือของเหมือนกันนี่เขาจะใช้คำว่า identical object อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เปลี่ยนหน้าแล้วนะ มีอีกคำเอาเฉพาะของม.ปลายนะหลังจากเรียนสับเปลี่ยนจัดกลุ่มแล้วเนี่ย เราก็จะเรียนทฤษฎีบททวินามเนาะอีกอันดังนั้น ผมบอกว่าจะเอาหน้าเดียวเลย อันสุดท้ายละเอาสุดท้ายแล้วเพราะว่าคำศัพท์ ที่เป็น technical term มันก็มีไม่ได้เยอะเนาะนอกนั้นเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่นักเรียน อาจจะต้องรู้เอาเองละนะเดี๋ยวค่อยเอาโจทย์มาแปลให้ฟัง ก็คืออันนี้นะ binomial theorem เนาะก็คือทฤษฎีบททวินามนะ binomial Theorem นะ อันนี้คือทฤษฎีบททวินามที่เราเรียนสมัยม.ปลายนะแล้วก็ถ้าสัมประสิทธิ์ทวินามก็คือ binomial coefficient นะ อันนี้คือสัมประสิทธิ์ทวินามนะ ขอเขียนย่อแบบภาษาไทยนะ สัมประสิทธิ์ทวินาม ก็น่าจะหมดแล้วล่ะนะม.ปลายคิดว่าโดยทั่วไปไม่น่าจะมีคำว่า pigeonhole principle เนาะกฎรังนกพิราบเนี่ยแต่เดี๋ยว ดังนั้นก็ข้ามไม่ต้องแปลแล้วกัน เอาแค่นี้แหละนะ เอาแค่ม.ปลายพอนะอ่ะก็จบแค่นี้แล้วกันเนาะสำหรับ Combinatorics